คำเตือน วิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้ความสนุกสนาน ไม่ได้ชักชวนให้ทำสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดเข้าใจนะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NTW Clip นะครับ วันนี้อยู่กับผมแล้วมาต่อกันเลยคลิป ต่อจาก ที่เราประกอบช่วงล่างนี้เสร็จหมดทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วคลิปนี้ก็จะมาเซตว่าอะไรวะ ว่ามันลงตัวไหมว่ายังไงวะลูกสูบหัวลูกสูบจะโผล่ไหม เสาเราจะสั้นไปไหมอะไรอย่างเงี้ย นะครับไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็ตามนี้แหละ นะครับขั้นตอนแรกก็มาใส่เสาเลยนะครับ ส่วนเสาอะมันจะมี ทุกคนอาจไม่เคยสงสัยใช่ไหม ว่ามันมีเสายาวกับเสาสั้นนะ ไม่ใช่ว่ามันเท่ากันหมดนะ ให้ลองสังเกตกันดู เนี่ย เห็นไหมมันจะมีเสายาวกับเสาสั้นนะ ลองสังเกตกันดูบางคนใส่ไปเลยใช่ไหมมัน น่ะผมก็เพิ่งสังเกตนะแต่ก่อนผมก็ใส่เลยใส่แบบไม่รู้หีรู้แต่อะไรหรอก เนี่ย ครับ มันจะมีเสายาวกับเสาสั้นเสายาวเอาใส่ฝั่งคัดอะฝั่งขวาแข้งขวา แล้วส่วน ยาวอะใส่ฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่ารูมันจะลึกอะลึกลงไปนะครับ ถ้าเราใส่เสร็จหมดอะมันก็ยาวเท่ากันอะ ก็ใส่เข้าไปก่อนเลยเพราะว่าเราจะเซตว่า มันยังไงบ้างมันเท่ากันไหม
เสานี้เบี้ยวแน่นอนเลยเนี่ยเสาคดอะ
ผมจะใส่แค่3เสานะ ผมใส่ไม่หมด ก็ใส่แค่3เสาพอ เพราะว่า ผมว่าดูจากการแล้วยาวแน่ๆน่าจะยาวแน่ๆน่าจะได้เปลี่ยนเสาด้วยซ้ำนะครับ นี่แหละครับมันต้องเช็คอะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าทำมาแล้วประกอบได้เลยนะ เรา ต้องมาเช็คว่าตรงไหนต้องแก้ต้องอะไรบ้างอย่างเงี้ย นี่นะตอนผมขันเสาอะไม่ใช่ว่าเอาคลิปล็อกมาหนีบตรงนี้นะแล้วหมุนเลยนะมันเดี๋ยวมันช้ำมันเป็นรอยนะ ดูสิแทนประกอบเครื่อง เก้าอี้ อย่างจ้าบอะ เนี่ยครับก็ขันตัว เมียนะ2ตัวขันเสร็จแล้วนะ เราก็ขันบีบเข้าหากันอะให้มันแน่นอะนะครับ เราก็จะขันได้ แล้วก็ขันเข้าเลย ขันให้สุดนะครับเพราะว่าเราจะได้ ระยะเสาที่ ตรง ระยะเสาที่แบบว่า เราต้องการยาวเท่าไหร่เท่าไหร่เราจะได้วัดถูกว่าเราต้องสั่งไปแบบไหน ยาวเท่าไหร่ หรือว่าถ้ามันพอดีแล้วก็ใช้ได้เลยครับ ถ้ามันพอดีอ่ะไม่ต้องนี่ ผมกังวลอยู่ว่าต้องได้ซื้อปลาเกณฑ์เพิ่มไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะพอ ครับ เซตนี่ต้องเซตดีๆนะครับต้องดูดีๆไม่งั้น รถพังแน่ ถ้าเราดูไม่ดี มันต้องละเอียดครับเรื่องพวกนี้ ทำสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอก บางทีก็เข้าใจช่างนะว่า ทำไมรถถึงทำแพงถึง อะไรอย่างเงี้ย มันต้องเจอกับตัวเองครับอย่างเงี้ยแต่บางคนก็น่าเกลียดไป กิมล็อกควรซื้อใหม่เลยแหละ เก่าหมดแล้ว ขันให้สุดทุกตัวนะครับ เพื่อความแบบ ชัวร์เราก่อนประกอบอะ ไม่ใช่ จับขันจับขันอย่างเดียว ปัญหามีแน่นอนสภาพนั้นอะ ครับผมขันแค่3ถอพอ ในเมื่อเราขันเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็ มาใส่ลูกสูบเข้าไปก่อน ก่อนใส่ลูกสูบก็จะมี ลูกปืนนะครับลูกปืนแล้วก็สลัก ใส่เข้าไป ลูก53เนี่ยลูก53 53สุดเสาครับ ครับใส่ลูกสูบเข้าไปแล้วก็เอาเสื้อสวมเข้าไปเลย ไม่รู้ว่ามันจะไอ้นี่ได้หรือเปล่านะ ไม่รู้ว่ามันจะพอดีหรือเปล่านะเสียวๆอยู่นะ พยายามเบาๆมือนะครับเดี๋ยวลูกสูบเดี๋ยวเป็นรอยเป็นอะไรเดี๋ยวงานเข้าอีก แล้วเราก็หมุนขึ้นจนสุด โอ้โหจริงๆด้วย นี่ครับเห็นไหมเห็นกันไหม เนี่ยดูนะดูด้านข้างนะ ถ้าเราเอาลงสุดนะเอาลงสุด ปอกก็จะติดข้อเหวี่ยงนะ ก็จะเอาขึ้นมาประมาณนี้ เดี๋ยว 0.0 ใต้บน หมุนมาให้สุดจุดศูนย์ใต้บน แล้วก็เหลือไว้ ของผมนะผมจะทำแบบว่า ขึ้นไม่สุด ผมจะเหลือไว้มิลนึงไว้จิกได้ เพราะว่าผมทำไม่ใช้งานนะรถใช้งาน นะครับ เนี่ยที่เหลือคือเราต้องซื้อไปกินมาลอง งานเข้าผมอีกแล้วครับ ไม่มีเวอร์เนียนะเนี่ยเวอร์เนียผม <laughs> โคตรสุดทำรถ ต้องลอง8 มิล ต้องสั่งมา8 มิล นะครับแล้วก็ ฝาด้วยใส่เพื่ออะไร เพื่อดูเสาว่าเสาเราจะถึงหรือเปล่า ขอให้ถึงด้วยเถอะว้าขอให้ถึงเถอะ ขอให้ใช้ได้ด้วยเถอะ ไอ้เหี้ยหมดตังค์มาเยอะแล้ว ไม่ไหวแล้ว เสาแม่งบิดอีเหี้ยเข้ายากใช่ไหม เย็ดแหมม จริงๆด้วย ต้องได้เปลี่ยนเสาอีกแล้ว ต้องได้เปลี่ยนเสา ต้องซื้อเสามาอีก ต้องเพิ่มมาอีกเซนหนึ่งเสาเซนหนึ่ง นะครับ โอ้โห เย็ดเข้เลยต้องเสียตังค์เพิ่มอีกแล้ว นี่แหละนะอยากทำรถแรงให้ตายเถอะ ครับก็มันก็จะประมาณนี้แหละเซตช่วงนี้ ก็คลิปต่อไปก็จะมาพาเปิดพอร์ตรอเลย เดี๋ยวสั่งประเกนกับเสาไปนะครับ เดี๋ยวชุดคลัตช์ผมก็จะทำใหม่หมดเลย จะไปซื้อเวทเดิมนี่แหละเป็นเวทอะไรวะคลัตช์ JD อันเดิมอ่ะนั่นแหละแล้วก็ไปทำใส่เหล็กให้เขากลึงให้ลงกลึงทำให้ นะครับ เพราะว่า ผมจะทำให้มันประหยัดลองดูอะว่ามันจะใช้งาน ทนไหมมันจะเหมือนกับ ที่เขาเป็นเวทสร้างปะอะไรเงี้ย เพราะว่ามันน่าจะถูกอ่ะนะเวทสร้างมันซื้อก็แล้วแต่ร้านมันขาย1,200แล้วก็เฟืองอีกเฟืองขับต้องเอาไปกลึงอีกเฟืองขับโซนิกนะ ผมจะใช้เฟืองขับเดิมเลยเฟืองขับ JD เดิมอ่ะแล้วก็เอาไปเซาะ เหมือนใส่โซนิกอ่ะประมาณนั้นแหละให้มันประคองทั้งตรงเฟืองแล้วก็ตรงปลายแขนข้อเบี่ยงเลย ก็ลองดูครับเดี๋ยวทำให้ดูมาทดลองดูด้วยกัน ครับก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับรู้แล้วว่าต้องเสียทรัพย์เพิ่ม ครับเดี๋ยวงั้นคลิปต่อไปก็จะมาเปิดพอร์ตกัน เปิดแบบ งูงูปลาปลาของผมเนี่ยเปิดสูตรของผมละ ก็ทำไง ก็อ่านดูว่าอะไรยังไงก็ดูทิศทางของน้ำมันว่าน้ำมันจะเดินอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ย ครับ ครับก็คลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับติดตาม สเต็ปนี้จะขี่มันไหมผมทำเอง ทำลูกใหญ่ใจต้องนิ่ง เจ็บเยอะจริงๆพอคุณ ไอ้ลูกชาย ครับก็ไปแล้วครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปด้วยกดติดตามด้วยนะ ใครหลงเข้ามาดูก็ ชวนเพื่อนมาดูนะ ทำคลิปงูปลาปลา ไปแล้วครับไปจริงๆไปแล้วนี่ไปจริงๆไปจริงๆ ไปจริงๆนะรอบนี้ไปจริงๆนะ ไปจริงนะไปจริงนะ ไปจริงนะไปแล้วนะไปไปไป ไปไปไป